สวัสดีครับ นี่คือเครื่องฟอกอากาศนะครับ ของเสี่ยวมี่นะครับ ก็เป็นเพื่อนกันนะครับที่รู้จักกันเขาส่งมาให้ซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศตัวแรกที่ผมเคยทำเลยนะครับ อ่า ผมชอบมากเลยนะครับ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ ใครมีเครื่องอะไรเสียทักมาได้นะครับ ผมอยากซ่อมมากๆนะครับ ไม่ว่าเครื่องอะไรก็ลองทักมาถามนะครับ อาการคือเปิดไม่ติดนะครับ เขาบอกว่าเปิดไม่ติดนะครับ ก็หมดประกันแล้วนะครับ ผมถามเขาแล้วเขาก็เลยส่งมาให้ผมซ่อมนะครับ อ่า ก็เบื้องต้นนะครับ เราจะเสียบปลั๊กแล้ววัดสายก่อนเลยนะครับ วัดวิธีนี้ต้องอยู่ในความอยู่ในคนที่มีความรู้เท่านั้นนะครับ เพราะมันอันตรายมากนะครับ หรือจะวัดโอห์มก็ได้ปลอดภัยหน่อยนะครับ อันนี้เราก็ไล่สายไปนะครับ เช็คสายแล้วเราก็เช็คบอร์ดนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ อ่า เราก็ไล่เช็คอย่างนี้นะครับ อ่าเละก็คือเช็คทุกตัวนะครับ อันนี้คือไดโอด bridge นะครับ แปลงไฟจาก เอ ซี เป็น ดี ซี เลี้ยงวงจรนะครับ อันนี้ผมเจอตัวที่เสียแล้วนะครับ บอร์ดนะครับจะมีสองหน้านะครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะ ใช้ความละเอียดหน่อยนะครับ อ่าเนี้ยผมก็ไล่เช็คทุกตัวนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้คืออุปกรณ์ที่เสียนะครับ ถอดมาแล้วนะครับ แล้วก็มันก็ยังมีเสียอีกนะครับ เนี่ย พวกเนี้ยเราต้องไล่เช็คทุกตัวนะครับ R นะครับ ว่ามียื่นไหม หดไหมนะครับ ล่อนไหมนะครับ อ่า คือใครว่าง่าย ผมว่ามันก็ต้องมีความรู้ระดับหนึ่งนะครับ อ่า ต้องใจเย็นๆนะครับ ไล่เช็คไปทีละตัว นี่คือตัวใหม่นะครับ ที่จะเปลี่ยนไป แล้วก็ที่ผมเจอนะครับ คือเนี่ยครับ สี่ห้าตัวตรงเนี้ยมันเสียนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เสียนะครับ อ่า มันก็มันน่าจะลามนะครับ อ่า ลามมาถึงกันเพราะดูลายปริ้นนะครับ อ่า อาอาจจะยืดค่านะครับ แล้วก็ทำให้ตัวนั้นเสียนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้เสียนะครับ แล้วก็ถ้าเอาชัวร์นะครับ ทุกตัวเราควรหยอดตะกั่วไปด้วยนะครับ เนี่ยทุกตัวเลย เป็นไปได้ก็หยอดตะกั่วไปด้วยนะครับ อ่า เนี่ยตัวตัวพวกนี้ก็ต้องเช็คนะครับ ไอ ซี พวกนี้นะครับ ทุกตัวนะครับ ก็เป็นไปได้ก็หยอดตะกั่วไป อันนี้ผมก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบไปนะครับ อ่า ใครมีเครื่องอะไรนะครับ ส่งถามได้เลยนะครับ ผมอยากเรียนรู้นะครับ อันนี้เครื่องก็ เปิดติดแล้วนะครับ อ่า ของเสี่ยวมี่นะครับ ไม่ใช่เสี่ยวหมีนะครับ เสี่ยวหมีก็ยุ่งเลยนะครับ อ่า อันนี้คือหลักการง่ายๆเลยเครื่องฟอกอากาศนะครับ คือเหมือนพัดลมดูดอากาศดูดควันนะครับ ดูดผ่านกรองแล้วก็พ่นขึ้นมาก็คือกรองฝุ่นแล้ว แค่นั้นเลยนะครับ เปิดกรองดูนะครับ มองชะเง้อขึ้นไปนะครับ เห็นพัดลมนะครับ และในพัดลมนะครับ จะถูกล้อมด้วยกรองนะครับ แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยนะครับ เราสามารถนึกถึงพัดลมเรานะครับ ถ้าเราใส่ตะแกรงด้านหลังแบบถี่ๆนะครับ นั่นแหละคือเครื่องฟอกอากาศดีๆนี่เอง ประมาณนั้นเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่อันเนี้ยบอร์ดเมื่อกี้ คือ control ปิดเปิด แล้วก็ control โหมดต่างๆนะครับ แล้วก็จะบอกอุณหภูมิบอก เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า แค่นั้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็อันนี้ผม test ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ เปิดไว้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ อ่า ก็ใช้ได้นะครับ ไม่เสียไม่อะไรนะครับ ก็ส่งคืนไปแล้วนะครับ นี่นะครับ พัดลมก็หมุนแล้วนะครับ ใช้ได้ทุกโหมดนะครับ เปิดได้ปิดได้นะครับ ปกติแล้วนะครับ อ่า นี่ก็วางกระดาษให้ดูนะครับ อ่า พัดลมติดแล้วนะครับ ก็หลักการไม่มีอะไรเลยนะครับ เครื่องฟอกอากาศ เราสามารถทำเป็นกล่องทำเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ซื้อพัดลมดูดควันมา modify ใส่ฟิลเตอร์ก็ได้นะครับ อันนี้หลักการไม่มีอะไรเลย ผมก็เพิ่งรู้นะครับ เครื่องแรกเหมือนกันนะครับ ก็ถามว่ายากไหมก็สำหรับผมผมมีพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์แล้วผมก็ว่าไม่ยากนะครับ อ่าก็มีแค่เช็คบอร์ดนะครับ ก็มีอะไรบอร์ดเสีย หรือไม่ก็พัดลมเสียก็แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ติดนะครับ อ่า เปิดติดแล้วนี่ผมก็ test ให้ดูนะครับ test หลายๆรอบนะครับ แล้วก็ผมก็เปิดทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ใช้ในห้องเลยลองใช้ชีวิตจริงเลยก็ใช้ได้นะครับ ใช้ชีวิตจริงก็คือกลางคืนเปิดแอร์กลางวันปิดแอร์ให้อยู่ในห้องร้อนๆก็ใช้ได้บอร์ดไม่เสียไม่อะไรนะครับ ก็ส่งคืนไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ได้นะพัดลมแรงเลยนะครับ อ่าก็ใครมีเครื่องอะไรเสียๆทักมาเลยนะครับ รับซ่อมทุกอย่างนะครับ อะไรพังนึกถึงผมนะครับ ยกเว้นหัวใจนะครับ หัวใจพังไม่ต้องทักมานะครับ อ่า ก็นี่นะครับ ลองปิดเครื่องแล้วพัดลมก็ค่อยๆเบาลงเบาลงนะครับ จนหยุดนิ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เครื่องนี้จบงานนะครับ ราคาก็ซ่อมไปไม่กี่ร้อยหรอกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ